ต่อไปคำนี้คำนี้ครูให้ อย่าพึ่งพูดอ้าวมัดหมี่อ่านให้เพื่อนฟังครับอ่านว่า มุยมุยคำนี้หมายถึงหน้าหน้าแบบหน้างอนงอนหน่อยหน้าไม่พอใจอ่ะเขาเรียกหน้ามุยเออหน้ามุยสมมติพ่อแม่นักเรียนบอกว่าอย่าดูโทรศัพท์เยอะหัดอ่านหนังสือทำการบ้านบ้างนักเรียนจะทำหน้ามุยใส่ ทุกคนจะทำหน้ามุยอ่ะตอนนี้ทุกคนทำหน้ามุย ทำหน้ามุย โกรธให้พ่อแม่งอนให้พ่อแม่เออเขาเรียกว่าหน้ามุยนะครับอันนี้อันนั้นหน้าผีบ้าแทนไทยทำหน้าผีบ้าเมื่อกี้นะไม่ใช่หน้ามุย อ้าวคำนี้ คำนี้ครูให้พอตเตอร์ ไม่ทุกคนเงียบพอตเตอร์ ฮะ อ่านว่าอะไรเอา ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า government government ฮะ รัฐอะไรนะ ถูกต้องรัฐบาลนะครับรัฐบาลอ้าว วันนี้วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไร ถูกต้องง่ายมากเฮ้ยคำนี้เดี๋ยวเงียบทุกคนเงียบคำนี้ครูจะให้โต๊ะนั้นอ่านไหนใครอ่านได้โต๊ะนั้นใครอ่านได้ มันง่ายมาก อ่านว่าอะไร